เอาขอเสียงกรี๊ดดังๆพร้อมกันหน่อยแล้ว น่ารักมาก โอ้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  โอ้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  คือความรักมันรบกวนก็เลยต้องมาหาดูหาที่มันก็เหมือนขาดใจ ไม่ได้ใจฉันลันลาไม่ได้ใจฉันลันลาดีแต่เธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเซ็นแล้วนะเธอไปอ่ะสุดที่รักรักเธอคนเดียวจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังจนสุด อยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you น่ารักมากเลย ไม่ได้โกงไม่ได้เปรียบไม่ได้ยิงไม่ได้เชียร์แต่ว่าใจที่นี้มันอยากเจอ ตอบกลับมาสักนิดหนึ่งว่าคิดถึงฉันเหมือนกันเธอที่ดูกับฉันที่เธอ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเซ็นแล้วนะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังจนสุด อยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you ไหนใครในที่นี้ที่หน้าตาดีขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย และพลันเลิกหน่อยน้อยจะอายได้ไหมเพียงแค่อยากให้จำฉันขอสามคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รักรักแท้คนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you คิดถึงซึ้งป่ะ โทษนะฮะ เดี๋ยว โทษนะโทษนะถ้าจะให้เริ่มพูดแล้วโทรไปเรียกที่บ้านด้วยนะ แน่ ฮะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ แม่เป็นการต้อนรับที่ประทับใจมากจริงนะครับชื่นใจมากนะครับแทบจะไม่ต้องร้องเพลงหน้าแล้วนะครับกรี๊ดกันก็หมดเวลาไปประมาณ10 นาทีแล้วนะฮะน่ารักมากนะครับคิดถึงริทไหมฮะ จริงเปล่า ตอบเป็นเสียงเดียวกันมาก ริทอยากพาทุกคนไปประท้วงมากเลย
คิดถึงเหมือนกันนะฮะคิดถึงเหมือนกันไม่ได้เจอกันนานประมาณ2 อาทิตย์ได้ นะฮะจริงไหม ดิดก็นั่งนับวันรอแบบวันไหนที่จะได้มากรุงเทพ วันไหนที่จะได้มาหาทุกคน เวลาฝันก็ฝันถึงเป็นหน้าทุกคนเรียงกันมาเป็นทีละคนทีละคนทีละคน เดี๋ยวโบกมือคือบ๊ายบายหรือว่าไม่จริง ไม่จริงนะฮะ ฮะไม่แต่ อะไรนะ ก็รักเหมือนกันนั่นแหละ ทำไงได้ก็ตัวอยู่กรุงเทพแต่เราต้องอยู่ขอนแก่นน่ะ คือถ้าเป็นไปได้เราส่ง EMS ใส่ตัวเองมาหาทุกวันแล้วอ่ะ ทำไม่ได้อ่ะ ไม่ก็แบบไม่ได้เจอกันนานจริงๆแล้วช่วงนี้ขึ้นปี3เทอม2แล้วนะฮะเล่าชีวิตการเรียนให้ฟังยัง อยากฟังไหมฮะ จริงเปล่า โอเคถ้าอยากฟังจะได้ไม่เล่านะฮะ อ๋อต้องเล่าใช่ไหม ตั้งใจฟังมากเลยอ่ะ ไม่ก็คือจริงๆตอนนี้ปี3เทอม2นะครับถามว่าเรียนหนักมากยังก็ยังนะฮะแต่ก็เรียนหนักอยู่นะครับก็เตรียมตัวจะสอบ NL รู้จัก NL ไหมฮะ ไม่รู้จักโอ้โห National License yes oh you very good ที่บ้านพูดภาษาอะไรฮะ ดูหน้าอย่างนี้ ภาษาอีสานแน่นอน ไม่ใช่นะ อ่ะไม่ก็คือต้องเตรียมตัวสอบอะไรอย่างนี้นะครับก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็ล่าสุดก็ประกาศเกรดออกมานะครับก็ระบบสืบพันธุ์ของริทนะฮะ หมายถึงว่าล่าสุดสอบเรื่องระบบสืบพันธุ์มานะครับก็แค่ได้ A เท่านั้นเอง ตอนแรก เรียนไปก็ค่อนข้างงงนิดนึงเพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยคุ้นเคย นะฮะ เพราะว่าที่บ้านคุณแม่สอนมาดีนะครับ ก็เลยไม่ค่อยถนัดก็เลยแบบเอ๊ะต้องพยายามอ่านหนังสือเยอะหน่อยในเรื่องของระบบสืบพันธุ์อะไรเงี้ยนี่เราไม่ได้พูดลามกนะเรื่องการแพทย์จริงๆนะเป็นระบบหนึ่งเลย reproductive system ที่ต้องเรียนนะครับ ก็ไม่ค่อยถนัดก็พยายามอ่านหนังสือให้เยอะเอาแล้วก็ถามจากเพื่อนๆรอบข้างเอานะครับเพราะว่าเพื่อนๆเขาค่อนข้างจะรู้เยอะกว่าเพราะริทค่อนข้างที่จะอ่อนต่อโลกนะฮะ แต่ได้ A มาได้ไงไม่รู้ก็งงอยู่เหมือนกันนะครับ นะฮะเพราะว่าในส่วนของริทก็เรียนแค่ทฤษฎีนะครับถ้าเกิดเป็นปฏิบัติต้องไปถามอีกหนึ่งคนนะครับ ฝากบอกทั้งสองคนทีเนี่ยทั้งกันกับพี่โตโน่นะครับ บอกว่าทฤษฎีริทรู้เรื่องแล้วนะครับแต่ปฏิบัติช่วยให้ทั้งสองคนมาสอนริทหน่อย เราคิดไปกันถึงไหนแล้วเนี่ย ฮะ ยังใครอยากเรียนต้องไปเรียนหมอนะเพื่อที่จะเรียนระบบสืบพันธุ์นะ ต้องสอบเข้าหมอให้ได้นะเพื่อไปเรียนระบบสืบพันธุ์นะครับไม่ต้องขนาดนั้นนะครับพูดเล่นนะครับก็เล่าให้ฟังขำๆก็อย่าคิดอนาจารกับริทนะ อย่าหื่นกับริทนะ วันนี้ใส่เสื้อเปิดกระดุมมา1 เม็ดเนี่ย นี่ใส่มาเอาใจแล้วในที่แบบไม่ค่อยได้มานานอย่างเงี้ยนะครับ ถ้า ฮะ ให้ปลดอีก1 เม็ด กระดุมเสื้อกระดุมกางเกง ถึงจะตัวเล็กแต่ไซส์มาตรฐานนะครับ หมายถึงว่าถึงภายนอกจะดูตัวเล็กแต่จริงๆแล้วอยู่ตรงตามมาตรฐานชายไทยอยู่แบบส่วนสูงอะไรเงี้ยน้ำหนักได้ นะครับเราวัดมวลร่างกายแล้วเราโอเคตามสัดส่วนของมาตรฐานของเราเราไม่เกินนะครับ <laughs> ไม่ได้ว่าหนูเลย พี่ไม่ได้ว่าหนูน้ำหนักเกินเลย แต่หนูอย่าไปค้ำของเขานะ พี่เป็นห่วงสินค้าเขา รอเล่นนะจ๊ะนะครับถึงยังไงพี่ก็รักหนู ไม่รู้ว่าเขินหรืออายแล้วตอนนี้เนี่ย นะฮะก็ดีใจนะวันนี้อยากพูดคุยกับทุกคนเยอะๆนะครับถามพี่เขาแล้วนะครับถามว่าเวลามีจำกัดไหมนะครับเขาบอกไม่มีจำกัดก็อยากคุยกับทุกคนเยอะๆนะฮะ เพราะว่ารู้ตัวแล้วว่าอาทิตย์หน้าก็จะไม่ได้มานะครับเพราะอาทิตย์หน้าสอบนะครับต้องอ่านหนังสือสอบนะครับขออ่านหนังสือสอบ1 อาทิตย์นะฮะจะเอาเอมาฝากอีกนะครับ จริงๆอ่ะเพื่อนๆก็เก่งๆกันทั้งนั้นน่ะแต่ก็ได้มาได้ไงไม่รู้ก็อ่านหนังสือก็น้อยอยู่แต่ก็ได้กับเขามาได้อาจารย์ช่วยหรือไงไม่รู้นะฮะ ถ่อมตัวไว้ก่อนถ่อมตัวไว้ก่อน ฮะ A บวกนั่นมันกรุ๊ปเลือดแล้วครับน้องครับ แม่ติด HIV ด้วยนะครับ A บวกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะคุณนะ แม่คุณหมอปวดหัวแล้วเนี่ย เดี๋ยว พอพูดว่าเลือด positive กลุ่มนี้กรีดอ่ะ น้องโอเคนะ คือพี่รู้ว่าน้องคิดถึงพี่ พี่รู้ว่าน้องคิดถึงพี่แต่พี่อยากให้น้องเก็บไว้สักนิดนึง นะฮะ นี่ไม่คิดจะเก็บเสียงไว้ใช้ตอนบั้นปลายชีวิตเลยเหรอครับ ไม่แล้วนะครับใช้ให้หมดตรงนี้อ่ะร้องเพลงกันต่อดีไหมฮะ น่า หลังๆเนี่ยผู้จ้างงานริทเนี่ยต้องเริ่มคิดแล้วแหละ ว่าจ้างริทมาร้องเพลงหรือว่าจ้างริทมาพูดนะฮะ หลายๆคนแบบเริ่มไม่อยากฟังริทร้องแล้วนะครับรีบร้องให้จบๆเถอะจะฟังเธอพูดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะเราเป็นนักร้องนะเธอ ร้องเพลงเพราะด้วยเนี่ย ไอ้อะไรแก้มเดอะสตาร์ร้องเพลงงั้นๆน่ะ กันเดอะสตาร์ก็ร้องเสียงแบบว่า โตโน่นะฮะ โตโน่ไม่ต้องพูดถึงนะลิ้นดีดนิ้วยังเพราะกว่าเลยอ่ะ จะฟ้องพี่โตโน่